สวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับในส่วนของคำคมจีนในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์มีอะไรที่จะมาชี้แนะในส่วนให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องคำคมเรื่องราวของจีนเรื่องราวของมังกรนี่ก็มีเยอะนะ
ครับ
เรียกว่า น่าจะ มหาศาลแล้วเพราะว่าจีนเนี่ยสี่ห้าพันปีนี่ก็ เก็บรวบรวมกันไม่หวาดไม่ไหว
ครับ
แล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างจะล้ำลึกนะเป็นของดีๆเก็บตกกันมาเยอะแยะ
อื
เนี่ยเล่ากันมาก็
ม
หลายหลายสัปดาห์แล้ว
ครับ
วันนี้เริ่มต้นของซุนซือเหมี่ยว
ซุนซือเหมี่ยวครับ
คนนี้ก็เป็นหมอเป็นแพทย์ชื่อดังสมัยราชวงศ์ถังนะ ราชวงศ์ถังนี่ดังนะ
ครับ
ถังนี่ เคยได้ยินไหมล่ะถังไถจงฮ่องเต้
อื
ถังซัมจั๋งจำได้ไหมไซอิ๋วอ่ะ
ม ใช่อ่าได้ยินครับ
พระถังซัมจั๋งที่ไป
ชมพูทวีป
อาราธนาพระไตรปิฎกนะจึงเกิด
ใช่
พระไตรปิฎกขึ้นมาพระถังซัมจั๋งเขาบอกว่าซุนซือเหมี่ยวเขาบอกว่า เคล็ดลับในการรักษาชีวิตให้ยืนยาว คือทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ
อื
สั้นนิดเดียว
ม
เอ่อถ้าเราฟังเพลินๆไม่ค่อยเห็นมีอะไรเลยนะนะ
ครับ
เอกพลมีอะไรไหม เคล็ดลับในการรักษาชีวิตให้ยืนยาวคือทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ
เอ่อ เหมือนเป็นการ
โอ้เรา
ใช้เขาเรียกว่าอะไรทำกิจวัตรเดิมๆทุกวันให้เป็นกล้ามเนื้อจำอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อืมเรากินยาเราออกกำลังกายเรา อาหารเสริมกินกันวันละหลายเม็ดหลายกรัม <laughs> กินนู่นนะสรรหากันกินนะทั้งฉีดทั้งกินทั้งยาทั้งทาทั้งดมทั้งเสริมกันเข้าไปใช่ไหม
ครับ ครับผมใช่ครับ
แต่แพทย์โบราณของสมัยราชวงศ์ถังบอกเคล็ดลับในการรักษาชีวิตให้ยืนยาวคือทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำทุกวัน
อืม
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะ ก็บอกว่าหากว่าอยากอายุยืนยาวให้ทำงานเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าการทำไร่ทำนาทำสวนทำสวนหย่อมสวนอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆทุกวันเนี่ยอายุยืนยาวนะ
ยังไงครับอาจารย์
เพราะว่าอะไรเราได้ขยับไง การขยับเล็กๆน้อยๆเนี่ยหรือไม่ขยับเลยเนี่ยแต่ละวันเนี่ยสมมติเอกพลเนี่ยโอ้โห
อืม
เป็นคุณชายเลยอ่ะคุณหนูคุณชายเลยเนี่ย เช้าขึ้นมาก็มีคนเอาข้าวมาให้มีข้าวมาให้กินแล้วก็นอนแล้วกลางวันก็มีคนเอาข้าวขนมมาให้แล้วก็นอนแล้วก็เย็นก็มีเอาข้าวมาให้แล้วก็นอนเนี่ยเอกพลเนี่ยเป็นง่อยเลยนะ เพราะสรีระเราเนี่ยสามสิบสองประการเนี่ยที่พระเจ้าให้มาพ่อแม่ให้มาเนี่ยมันต้องขยับนะ ถ้าไม่ขยับเนี่ยแรงเกิดเพราะแรงใช้นะ
ครับ
เพราะเราได้ขยับได้ออกกำลังกายได้ขยับนู่นขยับนี่เป็นประจำเนี่ยร่างกายมันถึงจะสดชื่นเฟรช อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับในการรักษายืนอายุยืนยาวเนี่ยคือได้ทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำนะ
อื ม
สังเกตคนแก่คนเฒ่าที่อายุเป็นร้อยๆปีเนี่ยไปดูได้เลยเนี่ย เขาได้ทำงานของเขา เย็บถักปักร้อยได้ปลูกต้นไม้ใบหญ้าได้ทำนู่นทำนี่ไปดูคนโบราณต่างจังหวัดนะ ที่อายุเยอะๆกินหมากมั่งโขกหมากรุกมั่งได้ ทำนู่นทำนี่กิจวัตรประจำวันที่เขาทำอยู่บ้านนอกคอกนาเนี่ยไปดูเถอะอายุจะเยอะอายุจะยืน แต่ถ้าเกิดว่าหากสบายสบายกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนพวกนั้นจะไปไวที่ชอบที่ชอบเลยเนี่ยแหละ
ครับ
เพราะอะไรเพราะร่างกายเนี่ยพอมันไม่ได้ขยับนะเอกพลยังลองดูนะไอ้เส้นเอ็นทั้งหลายเนี่ยไม่ว่ามือแขนขา สรีระร่างกายเนี่ย ถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยเส้นมันจะยึดนะ
ใช่ครับ
เส้นมันจะยึดแล้วมันก็จะปวดจะเจ็บแล้วก็มันต้องไปให้หมอนวดใช่ไหม
ใช่ครับ
หมอนวดมาทำอะไรก็มาบีบมันนวดเพื่อให้เอ็นเนี่ยมันคลายใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเราทำเขาหยับไปเรื่อยเรานั่นไปเรื่อยไอ้เส้นเอ็นพวกนี้มันก็จะคลายของมันโดยอัตโนมัติจริงป่ะ
อืมจริงครับ
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนิดเดียวเคล็ดลับในการรักษายืนยาวชีวิตยืนยาวคือทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำสังเกตไหมคนทำงานอายุจะยืนยาวอย่าไปดูถูกคนกวาดถนนคนที่ทำนู่นทำนี่เล็กแม่ค้าในตลาดที่ต้องยืนผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหอยทอดอะไรต่ออะไรที่เขาทำเนี่ย พวกนี้อายุยืนยาวนะ เราตื่นแต่เช้ามืดต้องไปเตรียม อะไร อะไรจุดไฟ เตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมผัก ผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยเขาได้ขยับไงพอได้ขยับเนี่ยสรีระมันก็ต้องแขนขามันต้องทำงานร่วมกันหมดเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
หรือชาวนาชาวไร่ต้องเตรียมกล้าออกท้องนาต้องเดินละต้องเดินแล้วก้มหลังหน่อยขยับหน่อยขยับเท้าขยับแขนขยับขาเนี่ย สรีระพวกนี้มันทำงานร่วมกันไง เอาง่ายๆเอกพลดูนักกีฬากันแหละ ทุกชนิดอะนักกีฬาแม้ว่าจะเป็น ฟุตบอลนี่เห็นชัดเลยนะ ก่อนลงเล่นฟุตบอลเป็นไงเขาก็ต้องวอร์มใช่ไหมก่อนวอร์มก็ซ้อมไหม
ซ้อมครับ
อ่าเอาซ้อมเป็นไงเขาต้องออกวิ่งฮะเอาวิ่งแล้วก็กระโดดสลิปติดชึ่งนะเล่นนู่นนี่วอร์มวิ่งไปวิ่งมาขยับอะไรต่างๆเนี่ยการขยับนี่แหละมันก็จะทำให้ร่างกายมัน เส้นเอ็นเส้นอะไรต่างๆเนี่ยมันได้ทำงานของมันเต็มที่เพราะฉะนั้นนักกีฬาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยป่วยสังเกตนักกีฬาป่วยไหมล่ะ
ค่อนข้างน้อยครับอาจารย์
โอ้น้อยมากเลยแล้วมันมันก็บังคับโดยโดยโดยอาชีพเขาเพราะมันป่วยไม่ได้มันต้องลงตลอดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มันก็บังคับว่าไฟนี่มึงป่วยไม่ได้นะป่วยตายเลยทีมขาดไม่ได้ เนี่ย เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยซุนซือเหมียวแพทย์เขาเป็นแพทย์ด้วยนะแพทย์ชื่อดังในสมัยราชวงศ์ถังนะ แต่แพทย์สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยฝังเข็มอย่างเดียว
อืม
ดูกวนอูไงกวนอูเนี่ยโดนสอนอาบยาพิษมาแล้วก็ผ่าได้ไงสมัยก่อนเนี่ยไม่มียาชงยาชาเหมือนสมัยนี้นะ ผ่ากันสดๆเลยแล้วโจโฉโดนผ่าสมองไงนะสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เขาทำได้ยังไงแสดงว่าการแพทย์สมัยก่อนอาจจะไม่เจริญแต่เขาก็อยู่มาได้ฮะ แสดงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดลับวิธีการ เมื่อเขาเขียนมาอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเขาไม่มีตัวช่วยแต่เขาก็ใช้ภูมิปัญญาเขาช่วย ทำให้อยู่รอดมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเมื่อตกมาถึงพวกเราเราก็มานั่งคิด
อืม
ว่าทำไมเขาถึงบอกว่ารักษาชีวิตให้ยืนยาวโดยการทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นประจำแต่ต้องเป็นประจำด้วยนะ เป็นประจำนะ แต่ราชการนี่ไม่ชอบนะ
<laughs>
ประจำนี่ไม่ค่อยชอบนะ
ใช่ครับ
คือประจำนี่คือนั่งเฉยๆนั่งตบยุงนี่ไม่ค่อยชอบนะ
ครับ
อ่าเอาเห็นไหมในวรรคเดียววันนี้ใช่ไหมเอาไปคิดเอาไปปฏิบัติแล้วจะดีใช่ไหม
ครับผม
ต่อมา
ใช่ครับ
โอหยางซิวเขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่าคนที่ทำงานเป็นประจำ อายุจะยืน คนที่สุขสบายเป็นประจำอายุจะสั้น
อืม
แต่ไม่เหมือนกันนะ สุขสบายเป็นประจำอายุจะสั้นเออใครบอกสุขสบายอะเวลาใครเขาอวยพรนะนะต้องระวังนะเวลาปีใหม่ไปอวยพรนะเอกพล
อืม
ขอให้มีความสุขสบายเป็นประจำอายุจะสั้นนะ
อืมเหมือนเป็นการแช่งทางอ้อมครับ
คนที่ทำ เออ คนที่ทำงานเป็นประจำคนที่ทำงานเป็นประจำอายุจะยืนก็คือ มีงานทำเนี่ยสำคัญนะ คือมีงานทำงานทำนี่หมายถึงว่าเราใช้มือใช้หมองใช้เท้าใช้มือใช้สมองอะไรเนี่ยอายุจะยืน
<laughs> ครับ
แต่สุขสบายเป็นประจำสุขสบายหมายถึง กินกินนอนนอนเนี่ยอายุจะสั้น
อืม
เออให้แยกแยะกันให้ดีนะคือเวลาเรามีงานทำเนี่ย คือเราใช้มือใช้สมองใช้เท้าใช้อะไรใช้สรีระของเราเนี่ยสามสิบสองเนี่ยใช้ใช้ให้คุ้มอายุก็จะยืน มันใช้หัวคิดใช้มือใช้อะไรต่างๆเนี่ยอย่างเอกพลเนี่ยมีงานทำมาเขียนขีดเขียน ร่างหนังสือทำนู่นทำนี่พิมพ์ดีดปั๊บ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 เสร็จแล้วส่งเก้านายมาผิดมาแก้แล้วก็ส่งไปพองานเสร็จมันก็ปลื้มปีตินะมีความสุขนี่อายุจะยืนนะแต่ถ้าสุขสบายเลยก็คือหมายถึงมาถึงไม่ต้องทำอะไรเลยยิ้มเดินไปเดินมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็กลับบ้านพวกนี้อายุจะสั้น
อืม
สุขสบายเห็นยัง คือบางคนเข้าใจว่าสุขสบายเนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยไง
ครับ
เดี๋ยวก็ได้สองขั้นเดี๋ยวก็ได้สองขั้นเดี๋ยวก็ได้สองขั้นไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
มาถึงแล้วก็นั่งประจำแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็กลับบ้านชี้นิ้วแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวก็ได้สองขั้นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเดี๋ยวก็กลับบ้าน อันนี้ไม่ดี
ครับ
คือคนเราเนี่ยมันเราต้องนึกถึงหลักความจริงเลย ถ้ามันได้เหงื่อออกบ้างได้เหนื่อยบ้างได้ได้ขยับบ้างได้ทำนู่นทำนี่แล้วมัน พอทำสำเร็จแล้วมันมีผลมีงานมีผลงานออกมาแล้วเราก็มีความสุขกับผลงานที่เรา เราสำเร็จเราได้ทำเป็นผลงานของเราเราก็มีความสุขอ่ะเหมือนเอกพลได้ทำข้อสอบอ่ะ <coughs> เวลาเราทำข้อสอบเสร็จแล้วเราทำถูกแล้วเราได้คะแนนดีแล้วเรามีความสุขแล้วก็ รู้สึกปลื้มไหม แต่ถ้าเราทำข้อสอบง่ายๆหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่เราจะมีความสุขไปทำไมอ่ะใช่ไหม
ปลื้มครับ ครับ
เออเราก็รู้สึกว่ามัน กระจอกเกินไปมันง่ายเกินไปไงมันต้องยากขึ้นมาหน่อย มีถอดรูดเทคล็อกมีทำอะไรต่ออะไรที่มันยากขึ้น
อืม
มันท้าทายขึ้น ปีนเขา นะแล้วก็อะไรนะ กระโดดร่มมั่ง ไปเรียนจู่โจมมั่งไปทำอะไรที่มันยากขึ้น ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปว่ายน้ำข้ามเกาะมั่งไปอะไรต่ออะไรเนี่ยใช่ไหม หรือไปวิ่งให้เสือมันไล่ กัดมั่งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออมันท้าทายไงใช่ไหม เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีการท้าทายทำอะไรที่มันอ่าอ่าเสี่ยงเสี่ยงทำอะไรที่มัน ผ่านร้อนผ่านหนาวบ้าง มี อ่า อะไร ทำอะไรที่มันอ่า อะไร ทำที่ อ่า ความโลดแล่นมั่งอะไร ไม่ใช่ว่าโอ้โห เดินผ่านไปอย่างสะดวกโยธินเอกพลเนี่ยได้สองขั้นตลอดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ขีดถูกขีดผิดอะไรต่ออะไรง่ายเกินไปอะไรง่ายๆเกินไปที่ชาวบ้านก็ทำแล้วมันไม่ต้องออกแรงอะไรเงี้ย ใครๆก็ทำได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเอกพล
อืม ใช่ครับ
เพราะงานที่ทำเป็นประจำนะเราทำงานมา ทำไปเรื่อยๆทำได้เราก็อายุยืน สุขสบายเป็นประจำอายุจะสั้นคำว่าสุขสบายนี่ก็คือเราก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อไหร่มันจะเสาร์อาทิตย์สักทีว่าสุขแห่งชาติเมื่อไหร่จะมาถึงว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดยาวว่ากูจะได้กลับบ้านสักทีอะไรเงี้ยไอ้ที่ว่าสุขสบายบางทีมันก็ไม่สุขไงอย่างสงกรานต์เนี่ยโอ้โหหยุดห้าวันเจ็ดวันเนี่ยชอบมากเลยใช่ไหม
อืม
แต่เป็นไงพอสุขพอหยุดห้าวันเจ็ดวันเป็นไงรถติดยาวไหม
ยาวครับ
เป็นไงสุขไหมล่ะ
<laughs>
สุขกอไก่ฮะ
ครับผม
เออนั่นแหละบางทีมันก็ไม่สุขนะ
ใช่ครับ
ไปไงนับศพกันกี่ร้อยศพอ่ะใช่ไหม อ่ะอีกสักวรรคหนึ่ง
ครับ
อันนี้หมออีกแล้วหัวโตรู้จักหัวโตไหม
ไม่รู้จักเลยครับอาจารย์
หมอหัวโตนี่แหละหมอที่ผ่าตัด ผ่าตัดไอ้โจโฉไง
อืมครับ
เออทำให้ตำราจีนหายไปเยอะเลยหมอหัวโตผ่าตัดแล้วก็ ต้องมาเสียชีวิตนะ
อืม
ร่างกายต้องเคลื่อนไหวอันนี้ชัดเจนเลยเนี่ยหมอจีนคนนี้ ในสามก๊กเนี่ย ร่างกายต้องเคลื่อนไหวแต่ไม่ควรตรากตรำมากเกินไป
อืม
เคลื่อนไหวพอเหมาะ เลือดลมเดินดีโรคภัยก็ไม่เกิด
อืม
เหมือนบานประตูที่เปิดเปิดปิดปิด เดือยย่อมไม่ผุ อันนี้สำคัญนะ
ครับ
คือพวกนี้เขาไม่ได้เป็นหมออย่างเดียว เขาเป็นนักปราชญ์ด้วย นะเขาเป็นนักปราชญ์ด้วยนะ คนนี้แหละที่ผ่าตัดทั้ง กวนอู ใช่ไหมหมอหัวโตผ่าตัดกวนอูก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เพราะกวนอูเขาเป็นคนดี
ครับ
ผ่าตัด โจโฉ จะไปผ่ากระบาลโจโฉ โจโฉไม่ยอมให้ผ่าถ้าหาว่ามึงผ่ากวนอูมึงพวกเดียวกับกวนอู เมื่อผ่ากูก็เลยพาไปขังเงินหัวโตตายไป
อืม
เนี่ยร่างกายต้องเคลื่อนไหวจริงป่ะอย่างนี้พูดอย่างนี้จริงไหม
จริงครับถ้าตามหลักธรรมชาติครับ
อ่าอ่าตามหลักธรรมชาตินะอ้าวไม่ไม่เคลื่อนไหวก็ตายลูกเดียวใช่ไหมทำไมทำไมเราต้องออกกำลังกาย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะกำลังกายยิ่งออกมันยิ่งแรงเกิดเพราะแรงใช้ไง
อืม
ทำไมเราต้องออกวิ่งอ่ะเพราะยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งเกิดไงร่างกายก็แข็งแรงไงใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ควรตรากตรำมากเกินไปไง
อืม
อันนี้ชัดเลยโอ้โหเอกพลวิ่งเก่งวิ่งดีแต่วิ่งมันทั้งวันทั้งคืนเลยตาย อะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันตะมันมันไม่ดีไง มันต้องพอดีพอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไม่ควรตากตามมากเกินไปเคลื่อนไหวพอเหมาะเห็นหรือยังทางสายกลางพอเหมาะพอดีพอและดี เลือดลมเดินดีโรคภัยก็ไม่เกิด
อืม
เหมือนบานประตูที่ปิดปิดเปิดเปิด เดือยก็ไม่ผุทำไมเขาเปรียบเทียบบานประตูปิดปิดเปิดเปิดคือคนสมัยก่อนเนี่ยก่อนประตูเขาใช้ไม้ทำไม้สอดเข้ามาเป็นเป็นเดือยไงเคยเคยเจอไหม
ใช่ครับ เคยครับ
อ่าเขาใช้ไม้มามาสลักเป็นกลอนประตูปิดปิดเปิดเปิดมันก็ไม่ผุแต่ถ้าเดือยประตูเนี่ยปิดปิดแล้วไม่เปิดเลยเนี่ยนานๆไปผุไหม
ผุครับ
อ่าผุอ่าเพราะอะไรเพราะน้ำมันเข้าไปหรือว่ามันนั่นอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ผุแต่ถ้าปิดปิดเปิดเปิดมันก็ไม่ผุ อ่าก็เนี่ยเขาเปรียบเทียบมันชัดเจนเลย
อืม
คนเราเนี่ยถ้าไม่ออกกำลังกายเลย <laughs> มันก็เหมือนเดือยเนี่ยผิดผุแน่นอนเลย เนี่ยเขาเปรียบเทียบธรรมชาติของไอ้ ไอ้คำว่าเดือยประตูปิดปิดเปิดเนี่ยมันเป็นภาษาจีนด้วยนะ
อืม
แต่หมอหัวโตเนี่ยเขาเอามาเปรียบเทียบกับไอ้ไอ้เลือดลมของมนุษย์เนี่ยการขับเลือดขับลมของมนุษย์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเดือยประตูเนี่ยปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยมันก็ไม่ผุแต่ถ้าเกิด ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย มันก็ผุนะเพราะฉะนั้นเลือดลมเดินดีเนี่ยปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยมันก็ไม่ผุ
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะผุมันจะผุเสร็จแล้วมันก็ใช้การไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นออกกำลังกายเนี่ย ร่างกายมันก็จะเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเขาจึงได้ นิยมออกกำลังกายกันทั้งโลกคนไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย นะ สมองก็แย่นะสมอง เอาง่ายๆเนี่ย อาจารย์ก็เปรียบเทียบบ่อยเอกพลซื้อรถมาจะยี่ห้อไหนก็ได้ในโลก แล้วก็ทิ้งไว้สักปีหนึ่งเลยเอาปีหนึ่งเลยเป็นไง อย่างน้อยเนี่ยยางแบนเนี่ยเห็นชัดเลยนะ
ใช่ครับ
สตาร์ทก็ไม่ติดแน่นอนว่าไม่ติดยางแบนสตาร์ทก็ไม่ติด นะเพราะแบตเนี่ยก็จะ <laughs> ไม่ทำงานแบตยังไม่ทำงานเลยแล้วสมองคนมันจะไปทำงานอะไรอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ดูกุมภกรรมก็ได้ในในในรามเกียรติ์ <laughs> มันนอนทั้งปีทั้งชาติอ่ะใช่ไหม
<laughs> ครับ
พอตื่นขึ้นมาจะไปสู้กับพระลักษมณ์พระรามได้ยังไงมันก็แพ้ตอนนั้นแหละใช่ไหม
อืมครับ
ในรามเกียรติ์มันก็สอนคนมึงนอนทั้งปีจะมาสู้พระลักษมณ์พระรามได้ไง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเนี่ยไงหัวโตหมอหัวโตท่านก็นอกจากจะเป็นหมอเก่งฉกาจแล้วยังเอา อะไรคำคมอะไรเนี่ยมาสอนคนว่าร่างกายต้องเคลื่อนไหว
ครับ
ใช่ไหมร่างกายต้องเคลื่อนไหวแต่จิตใจต้องนิ่ง เติมให้ว่าจิตใจนี่ต้องนิ่งจิตต้องนิ่งแต่ร่างกายต้องเคลื่อนไหว เนี่ยมนุษย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะจิตมนุษย์ต้องนิ่งไงถ้าจิตใจเคลื่อนไหวไม่ได้ จิตต้องนิ่งแต่ร่างกายต้องเคลื่อนไหว
อืม ครับ
แต่เคลื่อนไหวก็อย่ามากเกินไปด้วยเห็นไหม ต้องรู้จักเคลื่อนรู้จักนิ่งเอาพอดีพอดี
อื
โอ้แดดร้อนเปรี้ยงเลยสี่สิบห้าสิบองศาโอ้โหเอกพลมาทำงานวิ่งจะตับแตกแต่อันนั้นตายเปล่า
ม
อันนั้นก็มากเกินไปเนี่ยเขาบอกแต่ไม่ควรตรากตรำมากเกินไปใช่ไหม
ครับ
พอมากเกินไปมันก็ก็เรียกว่าเกินอะไรมันดีเนี่ยดีเนี่ยดีไหมดี เอกพลเป็นคนดีแต่เกินไปดีไหม
ครับ ไม่ดีครับ
อ่าอะไรที่มันเกินไปเนี่ยไม่ดีโอ้วันนี้กินอาหารน้ำพริก ปลาทูอร่อยมากแต่อิ่มเกินไปดีไหม
ไม่ดีอะอึดอัดครับ
อึดอัดอึดอัดจุกเกินไปอะไรที่เกินไปเนี่ยไม่ดีเพราะมันเกินไปไง
ครับ
วันนั้นพอดีพอดี เห็นไหม
อืม
นี่ก็เป็นอีก ข้อหนึ่งที่เอามาฝาก อ้าวอีกสักวรรคหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นนักคิด นักการศึกษาสมัยราชวงศ์ชิง อันนี้ใกล้จะอวสานของจีนและราชวงศ์ชิงนี่สุดท้าย
<chuckles>
ร่างกายที่เคลื่อนไหวจะแข็งแรงเห็นไหมเหมือนตอกย้ำตั้งแต่แรกที่เราพูดกันวันนี้นะ ร่างกายที่เคลื่อนไหวจะแข็งแรง ครอบครัวที่ทำงานจะร่ำรวย ประเทศชาติที่ขยันขันแข็งจะรุ่งเรือง สังคมที่ไม่หยุดนิ่งจะเกรียงไกร ชื่อของเขาคือ เอียนหยวนนักคิด นักการศึกษาสมัยราชวงศ์ชิงคือราชวงศ์สุดท้ายของจีนเขานะ
อืม
ร่างกายเคลื่อนไหวจะแข็งแรงอันนี้ก็เป็นการตอกย้ำสองสามประโยคที่เราว่ามาในวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่จริงเอกพลลองนอนเล่นสักวันหนึ่งไม่ต้องขยับเลยนะนอนบนเตียงนั่นแหละอาจารย์ให้เสาร์อาทิตย์นะลองลองนอนสักวัน ไม่ต้องขยับเลย เป็นยังไง
อึด
เราจะเซ็งไปเลยนะ
ใช่อึดอัดด้วยครับ
อึดอัดสิ ร่างกายที่เคลื่อนไหวจะแข็งแรงแต่ถ้าไม่เคลื่อนไหวเลยนี่จะปอแป้เลยนอนบนเตียงนะอาจารย์เคย
อืม ครับ
ไม่ค่อยสบายอยู่วันนึงโห อาการมันจะแย่เลยนะ เนี่ย
ใช่ครับ
ร่างกายที่เคลื่อนไหวจะแข็งแรงนะครอบครัวที่ทำงานจะร่ำรวยเห็นไหมครอบครัวที่ทำงานก็จะร่ำรวย
ครับ
ถ้าไม่ทำงานมันจะร่ำรวยได้ยังไงก็มันไม่ได้ทำงานเลย
ครับ
ประเทศชาติที่ขยันก็จะรุ่งเรือง เอาไปดูประเทศชาติที่ขยันเนี่ยไปดูสิงคโปร์มาเลหรืออะไรก็ได้
อืม
ประเทศที่เขาขยันเนี่ยในยุโรปหรือประเทศชาติอิสราเอลอะไรก็ได้ที่เขาขยันขันแข็งก็จะรุ่งเรือง เนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขาใช่ไหม
ครับ
ไม่มี อ่าอะไร อ่า ประชาชน ยากจนในหมู่คนขยันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มี ยากจนในหมู่คนขยันหมู่คนขยันก็จะไม่ยากจนเพราะขยันนะ มันอาจจะขยันอาจจะป้อไปนิดนึงเดี๋ยวมันก็กลับมารุ่งเรือง
อืม
สังคมที่ไม่หยุดนิ่งก็จะเกรียงไกร เห็นไหมล่ะเขาไม่หยุดนิ่งอ่ะแพ้แล้วสู้ใหม่แพ้แล้วสู้ใหม่เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยสามสี่ประโยคเนี่ย ร่างกายที่เคลื่อนไหวก็จะแข็งแรงใช่ไหมไม่หยุดนิ่ง ครอบครัวที่ทำงานก็จะร่ำรวย
ครับ
ประเทศชาติที่ขยันขันแข็งก็จะรุ่งเรืองสังคมที่ไม่หยุดนิ่งก็จะเกรียงไกร
อืม
มันเป็นอะไร สามสี่ วรรคเนี่ยมันเป็นสัจธรรมใช่ไหม เอกพจน์
ใช่ครับก็อย่างที่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยสามสี่ประโยคเนี่ย มันเป็นสัจธรรมไงอันนี้เขาเป็นนักคิด
ครับ
เขาไม่ใช่หมอแต่เขาเป็นนักคิดแล้วเราลองเอาไปเทียบสิไหมว่าประเทศ
อืม
หลายๆประเทศอาจารย์ก็เคยพูดมาในหลายปีมาแล้วอาจารย์ก็พูดเรื่อง ประเทศที่เขาเจริญไม่ว่าจะเป็นประเทศ ในยุโรปหรือในเอเชียเราหรือในทางตะวันตกนะ
ครับ
ที่เขาเจริญรุ่งเรืองหรือแม้ประเทศที่เหมือนจะรวยแต่เขาก็รวยแป๊บเดียวอย่างประเทศนาอูรูที่อาจารย์เคยพูดไว้ เขาถูกหวยไง
อืม
คือได้แร่ฟอสเฟตมาเขาก็รวยแป๊บเดียวเพราะเขาไม่ได้ขยันจริง แล้วเขาก็กลับไปประเทศยากจนเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
อย่างประเทศอาร์เจนตินาที่เขาร่ำรวยอยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็เดี้ยงกลับไป ใช่ไหม
ครับ
เพราะเขาไม่ได้ขยันจริงเขาไม่ได้ร่ำรวยจริงแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ อืม
ส่วนประเทศที่เขารวยจริงเขาก็หมายถึงว่าเขาขยันจริงอ่ะ พื้นฐานเขาเขาประชาชนเขาเป็นคนขยันจริงเขาก็จะรวยรวยอย่างหลายประเทศที่รวยจริงเขาก็จะรวยไปตลอดกาล เพราะประชาชนเขาเป็น
อืม
ประชาชนที่เขาขยันขันแข็งอย่างประเทศที่เขาขยันอย่างแท้จริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นประเทศเราเป็นประเทศขยันหรือไม่ขยันก็ลองพิจารณาเอาเองใช่ไหม
อืม ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมเอก
สิ่ง ใช่ครับสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยผมนึกถึงเอ่ออะไรที่มันไม่สามารถหยุดนิ่งได้อย่างเวลาครับ ขนาดเวลามันยังไม่หยุดนิ่งแล้วมันยังต้องมีการเดินไปข้างหน้าทุกๆครั้งชีวิตคนเราเองผมก็มองว่ามันก็ต้องมีการพัฒนาต้องมีการขยับอย่างที่อาจารย์บอกต้องมีการออกกำลังกายถ้าหากคุณอยากสุขภาพดีคุณก็ต้องออกกำลังกายเพราะว่ามันก็ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะครับส่วนหนึ่งซึ่งการรักษาสุขภาพที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการรับประทานอาหารอร่อยหรือว่ารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ถูกหลัก การออกกำลังกายการพักผ่อนสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็การขยับวันละนิดอย่างที่อาจารย์บอกครับออกกำลังกายแค่วันละสามสิบนาทีหรือว่าวันละสิบห้านาทีมีผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยที่ที่ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับที่มีอายุแบบเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยปีเลยยังมีการที่แบบเดินได้หรือว่าเดินไปนู่นไปนี่อย่างปกติได้สิ่งหนึ่งเลยเขาคือเขารับประทานอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันที่อาจารย์บอกไปเลยนั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดในส่วนของคำคมจีนในวันนี้